สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิลมนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ WeGiver System นะครับ ระบบเว็บไซต์อัจฉริยะนะครับ สอนขายสินค้าออนไลน์ ผ่านวิดีโอนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับ จะรวบรวมเอาเทคนิคต่างๆนะครับ ที่เป็นเทคนิคฟรีนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าฟรี มาอัดรวมไว้ในเว็บไซต์นี้ นะครับ คุณสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้มีเทคนิคอะไรมานำเสนอนะครับ วันนี้มีเทคนิคเกี่ยวกับ การทำ โน้ตข้อความนะครับ เอาไว้ ตอบลูกค้าหรือว่าเอาไว้โพสต์นะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งสองแบบ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราจะมีระบบ shortcut ซึ่งตัวระบบ shortcut เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นระบบฟรีอ่ะที่มันใช้ได้เยอะๆ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ เราเลยเอาแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถเอามาใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะครับ มันใช้งานยังไงอ่ะนะครับ โอเค เรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่า แอปพลิเคชันนี้ชื่อแอปพลิเคชันอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงเมาส์นะครับ ที่ผมเอาไปคลิกตรงนี้ มันชื่อ เอ็น เอ ดี Clip นะครับ ทุกคนนะครับ ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับ อ่ะผมก็ search N เอ่อมันชื่อ D N D Clip ใช่ไหมครับ N D เอ่อ Clip อ่าเห็นไหม นะครับ พอผม search เข้ามาแล้วใน Play Store มันจะมีคำว่า เอ เอ็น ดี นะครับคลิปฟรีนะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ เอาเมาส์กดเข้าไปอ่า เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ อันนี้คือผมติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเนี่ยดาวน์โหลดและติดตั้ง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วให้กดเข้าไปนะครับ เปิดเข้าไปเลย พอเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจะมี ส่วนที่สำคัญอยู่สองส่วนด้วยกัน นะครับ แต่ข้อดีของ แอปพลิเคชันนี้ก็คือมันมีโฟลเดอร์อ่านะครับ ในหน้าแรกตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจมันจะเก็บ ข้อมูลที่เราทำการ Copy ไว้ทั้งหมด ซึ่งเราสามารถเคลียร์ได้นะครับ เดี๋ยวจะสอนเรื่องวิธีการเคลียร์แต่เรามาดูใน ส่วนที่สำคัญก็คือตรงนี้ครับ โฟลเดอร์เราสามารถแบ่งเป็นโฟลเดอร์กี่โฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ตามใจเราเลยอ่าอย่างผมทำสคริปต์ อ่าอย่างผมอ่าเรื่องของโพสต์เงี้ยผมก็ทำเอาไว้โพสต์อย่างเงี้ยโพสต์สินค้าเราอาจจะแยกเป็นสินค้า อ่าสมมติ อ่าวิธีการที่เราจะออกไปหน้านี้นะครับ ให้เรากดคลิกตรงนี้นะครับ ก็คือเอาเมาส์ไปคลิกตรงนี้นะครับ เอามือจิ้มปุ๊บพอจิ้มเสร็จก็จะออกมา ทีนี้เนี่ยอ่าอันนี้ผมทำเป็นอันนี้เอาไว้ สมมติผมจะ ทำเป็นโฟลเดอร์ นะครับ ซึ่งตอนนี้สมมติผมจะทำเป็นโฟลเดอร์อ่าผมผมจะแก้ไข วิธีแก้ไขก็คือกดจิ้ม อ่าออกก่อน นะครับวิธีแก้ไขก็คือกด สมมุติผมจะแก้ไขที่โฟลเดอร์นี้นะผมก็กดเอานิ้วกดค้างไว้มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วกดไปที่ edit นะครับแล้วผมก็จะแก้ไขเป็น เป็น อ่า charcoal ปึ๊บ อ่า mark charcoal นะครับผมก็เซฟ โอเคเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีโฟลเดอร์แล้วเราต้องการที่จะเพิ่มโฟลเดอร์นะครับ ก็คือให้เราไปที่มุมมุมนี้เลยนี่นะครับมุมนี้ นะครับเอานิ้วไปจิ้มนะครับแล้วไปที่ new folder นะครับไปที่ new folder นะครับไปที่ new folder ปึ๊บ แล้วเราสร้างมาเลยครับ new folder เป็น อะไรแล้วแต่เรา สบู่นมอ่ะถ้าผมใส่สบู่นม ปึ๊บ ก็เป็นสบู่นม แล้วก็กดตกลง นะครับปั๊บ อ่ะสบู่นมอยู่ไหนสบู่นมอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็ได้มาแล้วนะครับก็ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะสร้างเป็นโฟลเดอร์อะไรคราวนี้ต่อไป เราก็ไปเอาข้อความอะครับที่เราต้องการ จะ Copy หรือโพสต์เนี่ยมาสมมุติว่า ผมไป Copy เอาข้อความนะครับ ไป Copy เอาข้อความจากไหนดี อ่าทีนี้วิธีการอ่าของทำของ Android เพื่อนๆจะสังเกตว่าข้างล่างของสามปุ่มนี้มีการใช้งานที่แตกต่างกัน เวลาเรากดอันนี้มันเป็น Home ก็คือกลับไปหน้าแรก เวลาที่เราใช้นะครับแนะนำให้ใช้ตรงนี้เป็นหลักมันจะสวิงให้คำว่าสวิงคือมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะเราก็จะหมุนไปได้เลยว่าเราจะทำอะไรกับมัน อย่างนี้ครับเห็นไหมครับวิ่งไปวิ่งมานะครับได้เลย โอเคไหม อ่าเห็นไหมเห็นไหมนะครับปึ๊บ อ่าอันนี้คือที่ผมเปิดเอาไว้สอนเอาไว้ว่าสอนทำอะไรบ้างเห็นไหม นะครับก็จะมีอ่าคราวนี้ผมจะไป Copy เอาข้อความอ่าสมมติผมไป Copy เอาข้อความมาจากในเพจนะครับหรือจะไป Copy ข้อความมาจากใน อ่าในใน เขาเรียกว่าในอะไรในใน line เออนึกชื่อ line ไม่ออกนะครับใน line ในกลุ่มของ line ซึ่ง อ่าสำหรับสินค้านะครับที่เป็นมีโมย่านะครับก็จะอยู่ในกลุ่มของมีโมย่าก็ให้ทุกคนเข้าไปที่โฟลเดอร์ อ่าเข้าไปในกลุ่มของมีโมย่านะครับ อ่า แล้วก็ Copy ข้อความแล้วก็เอามาโพสต์ได้เลยนะครับพอดีในเครื่องนี้ผมไม่ได้ล็อกอิน line ไว้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นของเดนิมคุณก็เข้ากลุ่มของเดนิมแล้วคุณก็ Copy ข้อความทีนี้หลังจากเราสร้างโฟลเดอร์เมื่อกี้เสร็จแล้วเราจะ Copy ข้อความนะครับอ่าผมก็เข้าไปที่ สมมติผมจะ Copy ข้อความอันนี้นะครับผมก็กดค้างไว้นะครับ เห็นไหมมาจาก ขึ้นมาให้เรา แล้วก็เอานิ้วไปจิ้มคัดลอกนะครับเราคัดลอกเสร็จผมก็จะไป ไปกดตรงนี้นะครับด้านล่างของทุกคนจะมีสวิงเสร็จแล้วผมก็จะไปที่โน้ตเห็นไหมมันจะขึ้นโน้ตมาให้อัตโนมัตินะครับ แล้วผมก็จะไปที่เมื่อกี้มันเป็นมาร์คชาเขียวซึ่งผมไม่มีมาร์คชาเขียวผมก็จะไปแก้ไขก่อนนะครับเป็น edit มาร์คชาเขียว ชาเขียว อ่านะครับแล้วก็กด save แล้วผมก็เข้าไปที่มาร์คชาเขียวนะครับแล้วผมก็ไปที่ข้างบนนี้ เพื่อทำอะไรครับ เข้าไปเลือก new item อ่าเมื่อกี้เรา new folder เพื่อสร้างโฟลเดอร์ new item เพื่อทำการ ทำการวางบทความหรือข้อความนั่นเองนะครับแล้วก็เอานี้ไปจิ้มพอเอานี้ไปจิ้มมันจะมีคำว่าวางเห็นไหมครับวางแล้วก็กดวาง หลังหลังจากที่เรากดวางเสร็จแล้วให้ทุกคนดูที่ line ไอ ดี line ไอ ดี ตรงนี้นะครับให้ทุกคนแก้ไข line ไอ ดี ของตัวเองเวลาคุณแก้ไขนะครับให้คุณลบ line ไอ ดี แบบนี้ดูนะครับลบลบออกแค่ ถึงถึงเครื่องหมายตรงนี้เท่านั้น นะครับแล้วใส่ ไอ ดี ของตัวคุณเองลงไปได้เลย นะครับใส่ ไอ ดี ของตัวคุณเองไปได้เลย อ่านะครับก็ผมก็จะใส่แบบนี้เสร็จแล้วผมก็กดตกลง อ่าเห็นไหมครับเป็นอันเสร็จแล้วหนึ่งโฟลเดอร์ เห็นไหมผมก็กดออกมาอีกนะครับ อ่าคราวนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนเลยว่าจะสร้าง โฟลเดอร์ของตัวเองยังไง นะครับอันนี้คือเรื่องของการ Copy ข้อความเพื่อจะเอามาใช้นะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยผมผมไม่ได้ ผมไม่ไม่ขอสอนแล้วกันนะครับเพราะว่า เราจะก็คงใช้อยู่ประมาณแค่นี้แหละครับคือ Copy ข้อความมาจากกลุ่มแล้วก็เอามาเก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปโพสต์ หรือ เอาไว้ตอบลูกค้าซึ่งเดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมจะสอน เรื่องของการ ตอบลูกค้านะครับเห็นไหมมันจะมีเราถ้าเราสร้างโฟลเดอร์เอาไว้นะครับอย่างเงี้ยผมสร้างเป็นโฟลเดอร์สคริปต์เอาไว้ คือคือปกติผมใช้ iPhone นะครับไม่ได้ใช้ Android ก็เลยจะไม่ค่อยมีข้อมูลในส่วนนี้แต่ว่าอันนี้คือ อ่าซื้อ Android มาเพื่อ ทำวิดีโอสอนให้กับ ตัวแทนแล้วก็ทีมงานทุกคนได้ได้ใช้นะครับ จะได้ มีเครื่องมือที่สามารถรองรับ Android ได้อย่างถูกต้อง โอเคนะครับ ก็สำหรับ สำหรับวิดีโออันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะ สามารถที่จะ Copy ข้อความนะครับ มาสร้างเป็นโฟลเดอร์เอาไว้ได้ แล้วก็เอาไปโพสต์ หรือเอาไปตอบลูกค้านะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอถัดไปผมจะมาสอนเทคนิคการตอบลูกค้า นะครับ ก็สวัสดีครับ